สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินของเราอีกหนึ่งพิกัดค่ะ ในสนามกอล์ฟไดนาสตี้กอล์ฟนะคะ ถนนพลดำริค่ะตำบลไผ่หูช้างค่ะอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมค่ะ ตรงนี้เรามีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ2ไร่1งาน 20 ตารางวานะคะ 20 ตารางวาเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ แต่เราจะทำการรังวัดโฉนดแบ่งเป็น 5 แปลงย่อยนะคะ แปลงย่อยประมาณ 170-200 ตารางวานะคะสำหรับที่ดินในไดนาสตี้กอล์ฟนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับตรงนี้นะคะก็เป็นพื้นที่สีเขียวค่ะ ตรงนี้จะมีต้นไม้เยอะมากเพราะก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ เหมาะสำหรับการปลูกสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านพักผ่อนหย่อนใจบ้านพักตากอากาศได้เลยนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ เดี๋ยวเดินตามมันมาเลยค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาดูที่ดินไปด้วยเลยนะคะ2ไร่1งาน 20 ตารางวานะคะ เราขายเท่ากับราคาประเมินนะคะ ราคาประเมินอยู่ที่ 4,000 ตารางวาละ 4,000 บาทนะคะ เราขายเท่ากับราคาประเมินนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีเลียบคลองบางเลนค่ะ แล้วก็ตลาดทุ่งน้ำบัวแดงณบางเลนนะคะ ตลาดวัดลำน้ำวัดลำพญาค่ะ แล้วก็จะมีวัดบางพระหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ที่อยู่ในละแวกแถวนี้นะคะ ตรงนี้คือสนามกอล์ฟไดนาสตี้กอล์ฟนะคะ ตรงนี้ค่ะ เรามีทั้งหมด 2 ไร่ 1 งาน 20 ตารางวา ซื้อสดโฉนดเราพร้อมโอนนะคะ ซื้อผ่อนก็ผ่อนกันไปยาวๆเลยค่ะ 3-5 ปีนะคะทำสัญญากับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ วางเงินดาวน์ทำสัญญาสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินเลยได้เลยนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้ก็กว้างใหญ่ไพศาลค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ยังมีความร่มรื่นมีความเป็นธรรมชาติอยู่มากๆเลยนะคะสำหรับ ไดนาสตี้กอล์ฟคลับนะคะรีบทักเปิ้ลมาเลยนะคะเพจขายที่ดินค่ะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ 0902758309 นะคะ YouTube เปิ้ลนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ